มาดูเสื้อตัวนี้กันจ้าดูคราบดูคอเสื้อนะคะเสื้อนี้ไม่ได้ใส่นะคะแขวนทิ้งไว้นะคะ โอ้ดูชายเสื้อดิค่ะรับไม่ได้เลยจ้านี่เลย โอ้เราจะมาแช่กันด้วยตุ๊กกี้มิดชิดวาวของเรานะคะเรามาพิสูจน์ไปด้วยกันนะคะว่าคราบแบบนี้ตุ๊กกี้มิดชิดวาวของเราจะเอาออกหรือไม่นะคะดูนะคะ มันสุดเลยจ้าดู โอ้ คราบอะไรเนาะนี่เนาะ คราบเสื้อผ้าเราไม่ได้ใส่นะคะแขวนทิ้งไว้นานแล้วนะจ๊ะนี่นะคะ ใส่เสื้อ นี่นะคะ เลือนะคะแล้วก็คอเสื้อนะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่นี่เรามาแช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะดู ดำนะคะเสื้อสีขาวนะคะ เราแช่ด้วยตุ๊กกี้มิชิบะของเรานะคะนี่เลยนะคะ แช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ มาดูกันค่ะที่เราเอาเสื้อเก่าๆมาแช่ทิ้งไว้นะคะนี่คือชายเสื้อนะคะ นี่นะคะแล้วดูน้ำนะคะดำปิดเลยแล้วคอเสื้อนะคะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเสื้อขาดนะคะเพราะว่าความดำกบเกลื่อนไปหมดเนาะพอขาวสว่างสะอาดสดใสขึ้นมาค่ะเสื้อเป็นเสื้อขาดนะคะโอ้โห แล้วมัน ตะลึงความขาวมากเลยขาวจริงๆนะคะขาวมากนะคะอยากรู้ต้องลองเองนะคะนี่เลยจ้าตุ๊กกี้มิชิดวาวนะคะแล้วกลิ่นก็หอมมากเลยนะคะน้ำดำปิดเลยนะจ๊ะอยากรู้ต้องลองเอง ชัดเจนมากเลยจ้าแตกต่างกับตอนที่เรายังไม่ได้แช่เลยนะจ๊ะยังไม่ได้ซักเลยนะคะดูนะคะ ไปหมดแล้วค่ะไปหมดแล้วจ้าโอ้ขาวมากเลยนะคะเสื้อ โอ้โห สุดยอดแบบฟินมากเลยนะคะ ถ้าคุณได้ใช้แล้วจะชอบเหมือนที่แอมชอบอยู่ตอนนี้นะคะโอ้ตะลึงมากเลยสุดยอดสุดยอด